เธอมาดูการลงเรือ แล้วพายเรือครั้งแรกของเราสิ ดูสิดูพายไม่เป็น แต่อาจหาญชาญชัย อยากมากอยากบังคับให้คนบนบก เอาเชือกล่ามไว้ กลัวเรือจะจม กลัวจะไปไม่รอด แต่ก็ยังไม่วาย อยากค่ะอยาก อยากพายเรือเป็น อยากสนุก ว่างั้นเถอะ เอา ชน ชน วนมันไปอยู่ตรงนั้นนะ วนไปก็วนมา เอา ชนก็ยัน เอา หมุนค่ะ หมุนไปรอบๆ ยังไม่รู้วิธี ยังไม่รู้กฎเกณฑ์ คนบนบกก็ตะโกนเชียร์กันไป โอ้ จะรอดไหมนี่ พายไป เอา ชนอีก เอา พายบึดจะบึด เอา ชนค่ะชน บึดจะบึด เอา โยกซ้ายที เอา โยกขวาที เอา มีคนช่วยเอาไม้ยันอีก โอ้โห จะรอดไหมคะ เอา แกว่งซ้าย แกว่งขวา เอา เขาว่าต้องปาดซ้ายที ปาดขวาที อ้าว เริ่มเป็นแล้ว เริ่มรู้ราคา อ่ะ ดูต่อไป จับ รอดค่ะ เริ่มนะคะ โอ้ แถมตะโกนอวดคนบนบกอีกนะคะ ว่าไม่ยากเลย การพายเรือเนี่ย อ้าว แถมยังมีคนช่วยดึงต่อไป เพราะมันจะไปไม่รอดค่ะ ดึงกลับค่ะ ดึงกลับ ขอบอกค่ะ มีเลอะค่ะ ขี้โคลนเอ่ย น้ำเอ่ย เปียกสิคะ เปียกจะเหลืออะไร <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด นั่น เปลี่ยนเรียบร้อย รอบนี้อาจหาญชาญชัย เอาหลานลงมาด้วยค่ะ หลานก็ช่างกล้า แถมบอกป้าว่า ป้าไม่ต้องกลัว ชิพายเรือไม่ได้ แต่ชิว่ายน้ำได้ ชิช่วยป้าได้ พายต่อไปเลยป้า ไม่ต้องกลัว ถ้าจมเดี๋ยวชิช่วยเอง โถเอ้ย คุณหลาน ตัวสักแค่นั้นจะลากป้าตัวถึงอ้วนขนาดนี้ไหวได้อย่างไร แต่เริ่มเก่งแล้ว เอา ซ้ายที ขวาที รอดค่ะรอด เอา ชนยังมีชน แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยนะ 1 ชั่วโมงผ่านไป 2 ชั่วโมงผ่านไป เริ่มเป็นละ นั่น พายเรือชมวิวกับหลานได้ละ รอดค่ะรอด ชมกันต่อไป วันนี้ไม่จมค่ะ แถมไม่วนอยู่กับที่ ไปโรดเลยค่ะ โรดค่ะโรด ไปได้ไกลอีกต่างหาก bye bye ชิวๆค่ะ